ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทำไปเลยเนยกับพักนะครับ วันนี้ พาทุกท่านมา อยู่ที่แปลกๆนะครับ เป็นป่า เป็นป่า เป็นดอย เป็นเขานะครับ จริงๆแล้วก็คือ อ่า เป็นป่า เป็นสวนนะครับ ข้างหลังนี้เป็นสวนยางนะครับ เป็นสวนยางที่เขา อ่า วาง รังผึ้งนะครับ วางรังผึ้งทำการ ล่อผึ้งนะครับ ไม่ทั้ง กองไม้และต่อปูน นะครับ แต่ที่ผม พาทุกท่านมาวันนี้ก็คือผมจะพามาดูวิธีการ ทำความสะอาด ต่อปูนอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับท่าน เป็นวิธีที่ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่บ่มีอุปกรณ์นะครับ หรือว่าหาอุปกรณ์แบบนี้มาได้นะครับ หรือว่าบ่อยากใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับ เผาแบบบ้านๆ ผมจะเผาก่อนนะครับ เพราะว่า ข้างในเนี่ย มันอาจจะมีจิ้งจกมีแมงมุมนะครับ หรือว่ามีมดอยู่ที่แน่ๆที่สำคัญคือที่เห็นก็คือมีมดแน่นอนนะครับ ส่วนมากที่สวนผมนี่จะเป็นมดดำนะครับ มดดำเข้าอยู่ทำรังยึด ต่อยึดรังผึ้งเรียบร้อยนะครับ ถึงเขาจะมีวิธีการทำจะได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายและ แบบบ้านๆมากนะครับ ก็ท่านก็ไปหาอุปกรณ์มีกี่อย่างครับหนึ่งไฟแช็กนะครับสอง ที่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ นี่ครับ นี่คือ เปลือกมะพร้าวเปลือกมะพร้าวนะครับ นะครับ เปลือกมะพร้าวนะครับ เปลือกมะพร้าวหรือเปลือกมะพร้าวนะครับ ก็ไปหาได้จาก บ้านที่เปิ่นทำขนมนะครับ หรือว่าในตลาดสดที่ ร้านที่เปิ่นทำเกี่ยวกับอ่า โม่บะเป้านะครับโม่เป้าปันกะทินะครับก็จะมีนะครับนี่นะครับเป็น สิ่งเหลือใจนะครับ อันนี้เป็นผมเอาไปเอาใน การในเมืองนะครับ เอามานะครับ ก็ เป็นขีดแขกกระสอบละสามบาทเองนะครับกระสอบใหญ่เลย คือผมเอามาทำอย่างอื่นนะครับ แต่มันเหลือผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาใจกับ การทำความสะอาดต่อผึ้งได้นะครับ ก็เลยเอามาลองพอนะครับ ก็ มันได้ผลจะได้หรือว่ามีวิธีจะได้เดี๋ยวไปดูกันครับผม ขออนุญาตปรับกล้องนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังนี้นะครับ มันมีผึ้งเคยเข้าอยู่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมเอาผึ้งเอาเก็บน้ำหวานไว้แล้วนะครับ ผึ้งก็ ทิ้งรังออกไปนะครับอพยพไป นะครับ มันเป็นธรรมชาติของผึ้งป่านะครับ ต้องอพยพไปหาแหล่ง อาหารใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ มันถึงฤดูกาลที่กลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าดอกไม้อย่าง ดอกไม้ป่าอย่างก็จะเริ่มดอกแล้วนะครับ นี่คือแหล่งอาหารกินของเปิ้นนะครับ เดี๋ยวเปิ้นจะกลับมาเขาก็มาทำความสะอาด ต่อนะครับ ไว้รอ นะครับ ก็ข้างในนี่ที่ผมเห็นก็คือมดดำแน่นอนนะครับ ออกมาจากปากรูเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็ทำการ หาตองนะครับ หาตองหรือใบไม้ดิบๆนะครับ อูดปากรูไว้ก่อนนะครับ นะครับ อุดไว้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็จะใจประมาณนี้นะครับ ใจประมาณนี้ครับ ใจประมาณนี้นะครับ แล้วเขาจะจุดไฟจุดไฟให้ติดเลยนะครับ ติด ติดให้ ให้มันติด เปลืองเป้านี้นะครับแต่บ่บ่บ่ต้องให้มันลุกนะครับ แล้วเขาก็เอาจะเอาใส่เข้าไป เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไฟแช็กมานะครับผมขออนุญาตใจตัวนี้นะครับ ทุกครั้งนี้ผมจะใจตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะ อ่ามันจะหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อแก๊สมาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าจะเอาใจแก๊สเผาก็คงจะได้เบอร์กี้ต่อนะครับผมก็เลย ลองใจตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดไปเลยนะครับ จุดเลย จุดเลยครับจุดเลย นี่ นี่นะครับจุดไปเลย จุดให้ติดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อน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  อ่า จุดให้ติดนะครับจุดให้ติดแบบนี้นะครับ ลองเป่าดูติดนะครับติดแล้วจะทำจะได้ต่อนะครับ เอาเข้าไปเลย นี่ อ่าครับปิดฝาไปเลยครับ นะครับ จุดให้ติดนะครับจุดให้ติดเป่าให้มันมัน มันแน่ใจว่ามันติดแล้วนะครับมัน มันจะแดงๆเขาก็จับ เปิดฝาแล้วจับยัดเข้าไปเลยนะครับ สักแป๊บหนึ่ง นะครับ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะเกิดควันข้างในนะครับ ควันข้างในมดหรือว่าแมงอย่างต่างๆมันก็จะหนีออกมานะครับบางส่วนตีหนีไปได้มันก็จะ ตายไปนะครับ นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยเริ่มละครับเริ่มละเริ่มออกแล้วครับนี่ นะครับถ้ามันออกมานักเข้านักเกินนะ เขาก็อาจจะใจตัวนี้ซ้ำเข้าไปนะครับ ซ้ำเผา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 นะครับนั่นคือ ศัตรูของผึ้งนะครับ นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องไปดราม่านะครับ ถ้ามดมันนี่บ่มีสูญพันธุ์แน่นอนนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะไปทำที่ ต่ออื่นๆนะครับ สำหรับสำหรับต่อนั่นนะครับ นั่นเพิ่งเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อีกต่อหนึ่ง อีกต่อหนึ่งก็เข้าแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทัดไปนี่นะฮะนี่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  นี่นะครับตอนนี้ก็เข้าแล้วนะครับ อ่าเหลือต่อปุ้นแล้วก็ต่อปุ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำวิธีเดียวกันนี่นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับที่เพิ่งยังบ่เข้าเตือนนะครับเขาก็จะไปทำวิธีเดียวกันนี้ เอาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะปิกมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรอย่างขึ้นนะครับ อ่าครับมาดูมาดูตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เกิดการหนีออกมานะครับหนีออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวผมก็จะซ้ำมันกำนะครับนี่นะนี่ ออกมาแล้วนะครับ นี่ เปิดดูข้างในแง้มดูครับ โอ้โหนะครับนี่ครับผึ้งรังเก่ายังอยู่เลย อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวไปดูอีกตอนหนึ่งครับที่ผมทำไว้ตะกี้นะครับ นี่นะครับหนีบนี้ก็ เรียบร้อยนะครับทำหนีออกมานะ นี่หลังนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเผาไปเลยนะครับ นี่ อบไปเลยอบควันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผมต้องไปเผาให้มันสิ้นเปลืองแก๊สนะครับ อบไปเลย แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เอาชอก นะครับชอกมดมาขีดตรงนี้นะครับ ขีดให้แหวดเลยนะครับตรงก้นนะครับ ตรงก้นต่อนะครับอย่าไปขีดใกล้ปากทางเข้านะครับขีดตรงก้นต่อเลย นะครับ ออกมาเจอใส่ช็อก เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับนี่ ทิ้งไว้เลยทิ้งจนกว่า ไฟจะดับนะครับ นี่ มันก็จะเกิดอาการ รังเขาก็จะสาบควันไฟข้างในตัวเองนะครับซึ่ง ธรรมดาแล้ว ผึ้งจะชอบนะครับชอบจะมีกลิ่นควันกลิ่น ไหม้ ติดหลังนะครับ นี่นะครับ วิธีนี้นะครับก็เหมาะสมสำหรับใช้กับต่อปูนนะครับ แต่รังไม้ไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดใส่จีอีรังไม้อาจจะติดไฟก็ได้นะครับอาจจะไหม้ทั้งทั้งรังเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่แนะนำใช้กับรังไม้นะครับ ใช้กับ ต่อปูนต่ออันนะครับนี่ นะครับปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลยเขาเผา ไปเรื่อยๆนะครับ เผาใส่ไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่า จะหมดนะครับ แต่ถ้ามีเวลานะครับวันหลังเขาอาจจะปิกมาทำความสะอาดก็ได้นะครับเอาเศษถ่านเศษอย่างออกนะครับ หรือว่าจะทำวันนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็จะมีมดออกมาจะเยอะครับนี่ นะครับ ก็ถ้าใจวิธีนี้นะครับก็ระวังหน่อยเพราะว่า รูดเอ่อช่วงนี้มันมันมีใบไม้แห้งมีอย่างแล้วนะครับ ระวัง นะครับระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟให้ดีนะครับถ้าบ่ระวังอาจจะเกิดไฟป่าได้นะครับ อาจจะทำให้สวนเขาเสียหายได้นะครับแต่ว่าใจก็ต้องให้ระวังหน่อย นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับสำหรับรังไม้นี่นะครับนี่ รังนี้เข้าแล้วครับ นะรังนี้ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเข้าโดยธรรมชาติของเพื่อน นะครับนี่เข้าอยู่แล้ว เข้าทุกปีนะครับรังนี้นะ รังไม้ประกอบขึ้นเองนะครับทำขึ้นเอง จะเป็นขาเล็กนะนี่ เข้าแล้วนะครับเข้าผมได้ผมหุ้มกัน มาปะใส่กับเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแล้วครับหนีออกมาแล้วครับนะ นี่ นะนะครับ นั่นหนีออกมาแล้วครับ อยู่ไปได้แล้วครับเพราะว่าควันข้างในเป็นควันนะครับ นี่ เห็นไหมครับหนีออกมาแล้ว นั่น อ่านะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ ต่อต่อไปนะครับที่ผึ้งยังมาเข้าเตี่ยสำหรับต่อที่ผึ้งเข้าแล้วนี่มีปัญหาแล้วครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างนักนะครับไฟแช็กก็ได้ครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ อ่า แก๊สกระป๋องอย่างผมก็ได้นะครับใช้ไฟแช็ก ครับเดียวก็ได้นะเผาไปเลยเผาแบบบ้านๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะควันนะครับนั่นควันออกมาเลยนี่ๆต่อตะกี้นะครับ แสดงว่ามันติดอยู่นานพอสมควรนะครับจนกว่าน่าน่าจะเปลือกของเป้าไม่เสี่ยงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาด ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีก เทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามา แชร์แบ่งปันให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็ จำเดียวจะได้นั่น ความคืบหน้าเป็นจะได้นะครับผมก็จะ อ่าถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลย้ายรังของผึ้งแล้วนะครับ ว่าปีนี้จะจะได้ผลผลิต จะได้นะครับ จะได้เข้าเยอะเข้าน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะพยายาม อัปเดตลงเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ ควันยังออกมาเลยนะครับควัน นะครับ มดก็จะหนีออกมาบางส่วนนะครับ น่าจะนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับลองทำดูนะครับลองทำตามดู ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับและ สนใจในการเลี้ยงผึ้งป่าหรือว่าการล่อผึ้งป่าเข้า นะครับสโลแกนของผมคือเลี้ยงผึ้งโดยไม่ต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงผึ้งโดยไม่ต้องเลี้ยงจะได้ก็คือแปลงตีให้เปิ้นอยู่นะครับแปลงโกนแปลงลังล่อให้เปิ้นอยู่แต่เขาไม่ต้องให้น้ำให้อาหารนะครับเป็นผึ้งป่า แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เลี้ยงนะครับ ก็จะได้ก็เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับแล้วก็ เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จนกว่าจะปะกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าวดูผลงานนะครับ นี่นะครับ ปิดรูนะครับแล้วก็เอา เปลือกเปล่านะครับเปลือกเปล่าจุดไฟ เสร็จแล้วเอาใส่ข้างในปิดฝาไว้เลยครับ นี่ดูดูผลงานนะครับ รับรองนะครับ อย่างก็อยู่บ่ได้นะครับถ้าเจอควันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดแง้มดูนิดหน่อย โอ้ โอ้โหนะครับนี่แหละ โดน